พรุ่งนี้แล้วนะครับขุนพล SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราจะเปิดสนาม SCG Stadium พบกับทีมโอสถสภา M150 สระบุรีในช่วงเวลา 20 นาฬิกาก็เตะค่อนข้างดึกพอสมควรนะครับเป็นฟุตบอลโปรแกรมโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกนัดที่ 18 ก็ต้องบอกว่าผลงานของการเจอกันของทั้งคู่ในฟุตบอลถ้วย FA ครับที่ผ่านมาที่กิเลนผยองของเราบุกไปเอาชนะทีมโอสถสภามาได้0-3 นั้นจะมานับรวมกับเกมนี้ก็น่าจะไม่ได้นะครับเพราะว่าวันนั้นกับวันนี้ตัวผู้เล่นของทีมโอสถสภาน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างพอสมควรนะฮะ แต่ว่าทีมโอสถสภาเองผลงานช่วงหลังๆเนี่ยก็ต้องยอมรับละครับว่าพวกเขาทำผลงานได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่โดยการลงสนามในฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีก5เกมหลังสุดเนี่ยพวกเขาเก็บมาได้เพียงแค่4คะแนนนะครับคือเอาชนะทีม สมุทรสงครามมาได้2-1หลังจากนั้นก็แพ้บุรีรัมย์ 0-2 แพ้ชลบุรี 2-1 แพ้สุพรรณ 3-1 และก็เพิ่งจะมาเสมอกับทีม Air Force 0-0 ล่าสุดนะครับส่วนกิเลนผยองของเรา5นัดหลังสุดในฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ยเก็บมาได้11คะแนนนะครับชนะชลบุรี 1-0 บุกไปชนะท่าเรือ 0-4 เสมออาร์มี่ 0-0 แล้วก็เอาชนะทีม Air Force มาได้ 3-1 ก่อนที่เกมเยือนนัดที่แล้วจะบุกไปเสมอศรีสะเกษมา1-1นะครับ กิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราอยู่อันดับ1ของตารางนะฮะ มีอยู่ทั้งหมด35คะแนนส่วนโอสถสภา M150 สระบุรีนั้นอยู่อันดับที่12ก็อยู่ในช่วงของกลางตารางแล้วครับมี21คะแนนครับในส่วนของเกมล่าสุดของทั้งคู่ที่ลงสนามมานั้นนะครับทีมโอสถสภาบุกไปแพ้ให้กับทีมชัยนาทมา3-2นะครับส่วน กิเลนผยองของเราบุกไปเอาชนะทีม BBCU มาได้1-6ครับก็เรียกว่าผู้เล่นหลายต่อหลายคนเริ่มมีความมั่นใจแล้วก็เริ่มโชว์ผลงานขึ้นมาได้อย่างโดดเด่นเลยละครับ เกมในบ้านวันพรุ่งนี้นะครับวันเสาร์ที่14มิถุนายน SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราจะได้มาริโอยูรอฟสกี้ที่ติดโทษแบนกลับมาลงสนามเป็น11ผู้เล่นตัวจริงก็จะลงมาทำให้แดนกลางของเราแน่นขึ้นแหละครับ ตราบใดที่ธีรศิลป์มีมาริโอมีดัสกรคอยจ่ายบอลให้นะฮะโอกาสในการได้ประตูจากแนวรุกของเราก็จะมีเพิ่มมากขึ้นแหละครับก็เกมกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นเรื่องที่ดีที่นักเตะหลายต่อหลายคนที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสโชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นเลยล่ะครับทำให้สตาฟโค้ช มี choice มีตัวเลือกเพิ่มมากขึ้นในการจัดตัว 11 ผู้เล่นตัวจริงในวันพรุ่งนี้ที่จะเจอกับทีมโอสถสภานะฮะวันนี้เมืองทองทีวีของเรามีบทสัมภาษณ์ของโค้ชพลชมชื่นถึงความพร้อมของขุนพลกิเลนผยองของเรามาฝากครับ ความพร้อมก่อนที่จะเจอโอสถสภานัดที่แล้วมี rotation เยอะพอสมควรนะครับ
ครับ
นักเตะที่จะเล่นกับโอสถน่าจะมีความฟิตแล้วก็มีสภาพสดใช่ไหมครับ
ครับวันนี้จะเป็น final อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจากแมตช์ที่แล้วที่น้องๆหลายคนที่มีโอกาสได้ลงไปเล่นเป็น 11 ตัวแรกและโชว์ฟอร์มได้ดีนะครับจะเห็นว่าสกอร์ค่อนข้างเยอะแล้วก็ด้วยความมุ่งมั่นของน้องๆเองนะครับแล้วก็ผู้เล่นหลักที่เราพักไปเนี่ยจะมีความสดกลับมานะครับวันนี้จะเป็นแท็กติกที่เราจะมองว่าผู้เล่นที่เหมาะสมที่สุด ตัวผู้เล่นที่ดีที่สุดที่เหมาะสำหรับแท็กติกที่จะเล่นกับทางโอสถสภานะครับอาจจะต้องมีเซอร์ไพรส์บ้างนะครับ
แน่นอนครับว่าเขาน่าจะเล่นไม่เหมือนบอลถ้วยที่เราบุกไปชนะมา 0-3 อย่างแน่นอนเพราะว่าเขาเพิ่งมีข่าวในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงภายในทีมเรื่องของกุนซือใช่ไหมฮะ
ครับก็จริงๆแล้วเนี่ยมีข่าวมาตั้งแต่ 2-3 อาทิตย์ที่แล้วนะครับซึ่งก็ยังไม่ยืนยันนะครับแต่ว่าเราต้องเตรียมตัวของเรานะครับอย่าไปมองถึงปัจจัยของภายในของเขาปัจจัยภายในอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่อาจจะมองว่าทีมของเขาอาจจะคงสภาพหรือว่าจะ drop ลงแต่เรามองว่าจุดสูงสุด performance ของเขาเนี่ย มีศักยภาพในเรื่องของการเล่นการโต้กลับนะครับแล้วก็เรื่องของ นักผู้เล่นตัวหลักของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีประสบการณ์ในการเล่นนะครับตอนนั้นเราประมาทไม่ได้นะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราเตรียมตัวให้ดีที่สุดนะครับ
ครับก็น่าจะเป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นในบ้านและอึดอัดแต่ว่าอย่างที่พี่ยศเคยบอกว่าต้องพยายามเล่นให้มันสนุกเล่นให้มันรีแลกซ์แล้วมันจะได้ผลการแข่งขันที่ดีตามมา
ครับ ไม่รู้ว่าอะไรมันเกิดขึ้นในบ้านเรานะครับก็ขอให้มันเป็นจุดเริ่มเราบอกว่าจุดเริ่มมาหลายแมตช์แล้วแต่ขอให้น้องๆจริงๆพอลงไป relax จริงๆแล้วก็สนุกกับเกมนะครับผมคิดว่าเราทำได้ครับ เราก็ยังมีผู้เล่นที่มีความหลากหลายในการที่จะสับเปลี่ยนกันลงไปหรือผู้เล่นหลักที่เป็นตัวแกนเนี่ยสามารถที่จะสร้างสรรค์เกมแล้วก็เชฟของเราคิดว่าเราสามารถที่จะรักษาทรงของเราได้แต่ขอให้ในเกมจริงๆแล้วให้เกมมันไหลลื่นนะครับให้บอลมันเคลื่อนเร็วสร้างโอกาสไม่ว่าจะเป็นเกมรุกเกมรับเนี่ยขอให้ทุกคนใส่เต็มที่ 100% ผมคิดว่าเกมสนุกแล้วก็ทุกอย่างจะไม่เห็นว่าฟุตบอลนำแล้วฟุตบอลจะช้าหรือว่าจะเล่นเกมรับไม่ใช่ครับทุกอย่างมันเป็นที่แรงขับของคู่ต่อสู้ด้วยนะครับ
ครับน้องๆที่โชว์ผลงานใน BCU ได้ดีอาจจะมีเซอร์ไพรส์ใช่ไหม
อาจจะมีเซอร์ไพรส์ครับเพราะว่าเรามองว่า ผู้เล่นหลักด้วยความฟิตด้วยความเมื่อยล้าแล้วก็ด้วยแท็กติกของทีมด้วยนะครับอาจจะมีโอกาสครับ
ครับแต่ก็เป็นเกมไทยลีกที่จะได้มาริโอ ยูรอฟสกี้กลับมา
แน่นอนครับก็ตัวหลักกลับมา คิดว่าเต็มโควต้านะครับแล้วก็ต้องเช็คนิดนึงเรื่องของอาการของจัสกรที่มีความเมื่อยล้าแล้วก็ <coughs> วัตลูนะครับซึ่งอาจจะมีอาการบาดเจ็บนิดหน่อยนะครับเช็ควันนี้อีกทีหนึ่งครับ
ครับผมเตะดึกกับคนอื่นคิดว่าน่าจะไม่กดดันนะครับถ้าเกิดรู้ผลการแข่งขันของทีมคู่อื่นที่ไล่ขึ้นมาตรงนี้ทางสตาฟโค้ชและทางนักเตะเองน่าจะไม่กดดัน
ไม่กดดันครับก็เราคิดว่าเราคงต้องทำเต็มที่นะครับแล้วก็เราจะต้องโชว์ฟอร์มให้ดีเพื่อที่จะเตรียมในเรื่องของวันนี้เพิ่งมีโปรแกรมเรื่องของโตโยต้าลีกครับมาถึงเจอทีมหนักด้วยนะครับเราก็วาดหวังไว้ว่าเราจะเก็บ3แต้มในบ้านนะครับแล้วก็เตรียมตัวเพื่อจะเล่นในบอลถ้วยอื่นด้วยนะครับ
ก็ไม่ได้ทิ้งนะฮะบอลถ้วยอื่นฮะยังไงก็อยากให้แฟนคลับเข้ามาเชียร์ในวันพรุ่งนี้กันเยอะๆนะครับเพราะว่าเตะ2 ทุ่มน่าจะมีเวลากันเนาะฮะ
ครับก็เป็นวันหยุดด้วยนะครับอาจจะเลทไปนิดนึงนะครับสำหรับคนบ้านไกลนะครับก็มาให้กำลังใจกันต่อเนื่องนะครับผลงานของเราที่กำลังสร้างนะครับเรายังถือว่าท่านเป็นองค์ประกอบหลักของทีมนะครับว่าเป็นผู้เล่นตัวที่12นะครับมาช่วยกันเชียร์เพื่อเก็บ3แต้มในบ้านครับ
ก็เตะกันดึกพอสมควรนะครับช่วงเวลา 2 ทุ่มตรงแฟนคลับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราก็น่าจะมีเวลาในการมาให้กำลังใจขุนพล SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเรานะฮะเกมในบ้านอาจจะเล่นกันอึดอัดสักนิดนึงเพราะว่าแต่ละทีมเนี่ยมาเน้นรับกับทีมกิเลนผยองของเราแต่ต้องบอกนะฮะว่าช่วงนี้ขุนพลกิเลนผยองในแต่ละตำแหน่งเนี่ย มีความมั่นใจค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับและมีการแข่งขันกันสูงในทีมนะฮะนั่นเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ทุกคนจะต้องแสดงศักยภาพออกมาให้ได้เต็มที่ในนัดที่จะพบกับทีมโอสถสภานะครับก็หวังว่าเกมในวันพรุ่งนี้นะครับจะเป็นวันที่ขุนพล SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเราเล่นด้วยฟอร์มการเล่นที่สนุกนะฮะซ้อมยังไงก็เล่นให้ได้อย่างที่ซ้อมแล้วก็ยังรักษาอันดับตารางหัวคะแนนของฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆครับมาให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองของเรากันเยอะๆนะครับ